ลื่นมากเลย เกือบล้ม ถูไถพาเชือดอีกแล้วครับทุกคน โอ้ย โอ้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  สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ ป่าต้นน้ำครับ บ้านน้ำลาด น้ำใสมาก อยากถ่ายใต้น้ำมาก
เฮ้ยสวย ใต้น้ำนี่แบบเหมือนสระอยู่ในสระว่ายน้ำเลย
ตา
438
มาแล้ว สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็วันที่ 28 แล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ภูเก็ตกันทริปนี้เป็นทริป ขี่เวฟไปนะครับ ขี่เวฟไปภูเก็ต ระยะทางก็เกือบประมาณ 900 เกือบ 1,000 โลเพื่อนๆ ก็ต้องดูว่า ผมจะทำสำเร็จไหมนะครับ อีกอย่างก็เป็นความฝันของผมอยู่แล้วนะครับ ดูดิฝนตก ตอนนี้ผมก็อยู่ถนนหมายเลข 3222 นะครับ เป็นถนนสระบุรีบ้านนา ก็จะเริ่มทริปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลย ตก หมอกเยอะเลยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาตรง เลียบคลอง 9นะครับ ธัญญาลำลูกกานะครับ เราจะไปออกถนนเส้นลำลูกกานะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปออกถนน เส้นลำลูกกานะครับเพื่อนๆ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนน เส้นลำลูกกาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนหทัยมิตรนะครับ ยังไม่เคยมาเลยเพื่อนไม่รู้จักที่ ไม่รู้จักตรงไหนเป็นตรงไหนฮะ ต้องตาม GPS อย่างเดียวนะครับ <laughs> GPS บอกให้เลี้ยวขวานะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่ วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ เราจะมาบ้านพี่เกมนะครับทูไทยไบเกอร์ ครับผม ตอนนี้ก็ กำลังจะเข้า สมุทรสาครแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ ทำความเร็วอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 นะครับ ก็วิ่งได้ ตอนที่รถไม่เยอะนะครับก็จะถึง ได้กลิ่นอาหารทะเลโคตรหิวเลยตอนนี้ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย ตอนเที่ยงก็กินแค่มาม่าเซเว่นนะครับ ข้าวยังไม่ส่งถึงท้องเลยเพื่อนๆ ไปกัน ฝนตกอีกแล้วเพื่อนๆ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว ไม่ได้ศึกษาเส้นทางอะไรเลย เรามาตามแผน โอ้โหปาดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ เออว่ะ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เติมถังน้ำมันถังที่2กันแล้วนะครับ เติมไป 40 นะครับ เพราะในถังก็เหลือเยอะอยู่นะครับ เติมรอบแรก 60 บาทนะครับเพื่อนๆ วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ โอ้ ย ไปยาวไป ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงยาวไปชะอำ หัวหิน ประจวบใช่ไหมประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไปกันเลยยิงยาวๆเลยเพื่อนๆ ครับตอนนี้ก็ถึงเลี่ยงเมืองชะอำแล้วนะครับ เดี๋ยวอีก ประมาณ100กว่าโลก็จะเข้าประจวบนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ที่เลี่ยงเมืองชะอำแล้วนะครับ ก็อีกสักประมาณ100กว่าโลนะครับ ก็จะเข้า อะไรนะประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งยาวๆเลย เมื่อกี้ก่อนเข้าชะอำนะครับ ก็มีฝนตกแรงมากนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนก็ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆ อำเภอหัวหิน ฝนก็ตกอีกแล้วเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆไฟที่ผมใช้ก็จะ ก็จะมีแต่ช่วงนี้นะครับ มันจะไม่พุ่งไปใส่รถคันที่วิ่งสวนมานะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นเลนตัด เจอด่านตำรวจเพื่อนๆ ก็ผ่านสะดวก สวัสดีจ้า ประจวบคีรีขันธ์ รถเยอะมากทุกๆคน ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆ รถวิ่งสายใต้โคตรเยอะเลย เดี๋ยวสักประมาณตี 1ตี 2แล้วค่อยจะ หาที่นอนนะครับ จอดนอนในแถวปั๊ม ก่อนเข้า นู่นแหละ สุราษฎร์ธานีนู่นแหละเพื่อนๆ ไปกันเลย ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงประจวบคีรีขันธ์แล้ว รถเยอะมากเพื่อนๆวันนี้ ประจวบ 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 เดี๋ยวเราจะวิ่งยาวๆกันเลยนะครับ โอ้ เป็นแต่ม่วนแหละ เดี๋ยวเราวิ่งยาวๆไปชุมพรเลย ด่านตรวจครับเพื่อนๆ เขาได้ยินแล้ว ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มนะครับ เราก็มุ่งหน้าเข้า จังหวัดชุมพรนะครับ จอดปั๊มก่อน E20 เต็มถังครับ เพื่อนๆ เมื่อกี้ก็เติมน้ำมันไปทั้งหมด 57 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเดินทาง ต่อไปที่ชุมพรกันเลยนะครับ อีกประมาณ 300 กว่าโลนะครับ ก็จะถึงสุราษฎร์นะครับ ก็กะว่าจะไปนอนพักอยู่ที่นั่นเลย ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่า จะไหวไหม ถ้าง่วงก่อนก็ นอนระหว่างทางก่อน ก็หาที่นอนก่อนนะเพื่อนๆ ไปกันเลย ฝนตกอีกแล้วเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 5:50 แล้วนะครับ ครับ หลังจากที่จอดพัก 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อกันเลย ออกทางไหนเนี่ย หลงทางออก <laughs> อีกประมาณ 70 โลนะครับ เดี๋ยวจอดพักอีกทีหนึ่ง ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 5แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ 50 กว่าโลนะครับ ก็จะถึงสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา ปั๊ม แวะหาที่นอนกันนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เราก็เพิ่งจอดนอนไปประมาณตี 4กว่าๆเกือบตี 5นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้เผลอหลับไปตอนไหน เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ อากาศโคตรเย็นเลย เฮ้ยมากเลยสวัสดีสุราษฎร์ธานี ทักทายคุณผู้ชมกันนะครับเพื่อนๆ อะไรนะครับเพื่อนๆ สวยมาก ดูหมอกเพื่อนๆสวยมาก หมอก ภูเขาสวยมาก หมอกดูหมอกสิเพื่อนๆสวยมาก มาทางใต้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อาจจะหมอกไม่เยอะเท่าทางเหนือแต่ก็มันก็ได้ฟีลอีกแบบหนึ่ง ภูเขาสวยด้วย เดี๋ยวเราจะไปวัด ก่อนนะครับอันนี้ยังไม่รู้ว่าวัดอะไร ไปเลยบรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ ลุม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  เย่น้ำตกเพื่อนๆ ลื่นมากเลย เกือบล้ม โอ้ยได้ช็อตเด็ดเลย <laughs> รถมันลื่น เป็นวัดอยู่บนภูเขา พี่เกียมพาเข้าป่าอีกแล้วเนี่ย ลื่นๆอ่ะ จัดไป เข้ามาลึกบนเขาก็มีไฟฟ้าอยู่นะครับเพื่อนๆมีบ้านคนก็เยอะอยู่นะ เนี่ย แต่ถนนเนี่ยก็ จะลำบากนิดหน่อย ลื่นด้วย มันเป็นหินอะไรนี่แหละ ทูไถพาเชือดอีกแล้วครับทุกคน โอ้ย โอ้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  เขาหลวงเนาะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่วัดเขานาในหลวงนะครับ นี่สวยมากเลย บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อยู่ที่วัด เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ก็จะมี อยู่บนยอดเขาด้วย อาจจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ รอบนี้ ดูสวยมาก
ครับ
สวัสดี สวัสดีครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ป่าต้นน้ำ บ้านน้ำลาดใช่ไหม ใช่ใช่แน่ <laughs> โอเคครับ เข้าไปชมกันเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับเพื่อนๆพายเรือ เล่นน้ำ รวมทุกอย่างนะครับ 65 บาท ที่นี่ไงป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาด โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าไปเล่นน้ำกันเลยเข้า น้ำใสมากเลย เนี่ยสวยมาก
มันผุดขึ้นมาตรงนี้
ปลา มีปลาด้วย
ถ้านักท่องเที่ยวที่มาไม่ได้สอบถามก็จะบอกว่าอ๋อน้ำมันมาจากตรงนั้น
นี่ไปดูต้นน้ำ
ไหลลงมาด้านล่างแล้วก็ไปออกตรงนั้นแล้วก็ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น
อ๋อนี่
คือตรงนั้นจะเป็นพื้นที่หวงห้ามเพราะว่าส่วนมากก็จะเอาน้ำตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ไปใช้
ไปใช้ในพิธีต่างๆเหมือนขึ้นบ้านใหม่อะไรประมาณนี้
อ๋อครับ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ก็คือออกมาตรงนี้
ใช่จากฐานพระตรงนี้เลย
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเขาก่อฐานพระขึ้นเพื่อไม่ให้ใครไป ทำอะไร
อ๋อครับ
ประมาณนั้น
อืม
ถ้าเราสังเกตดีๆตรงนี้ก็เนี่ยมันจะไหลผ่านจากตรงนี้ก็คือเนี่ย
ครับผม
ในช่องน้ำแล้วก็ไหลไปตรงนู้นแล้วก็ไปพักที่บ่อน้ำบ่อแรก
อ๋อ
แล้วก็ไหลลงไปด้านล่าง
เป็นป่าต้นน้ำ
ต้นน้ำจริง
น้ำใสมาก
สวยงาม
ใช่นี่มันก็เลยอยู่ไกลอยู่ลึกแล้วก็ฐานของพระ
เดี๋ยวเราจะไปพายเรือก่อนนะครับ
นี่ น้ำผุดเยอะมากเลยอย่างเงี้ยไหลแรงขนาดนี้
ใช่ค่ะ
โอ้
น้ำไหลตลอดทั้งวันนะคะน้ำไหลตลอดเวลา
แสดงว่าผุดเยอะมาก
เหมือนออกมานิดนึง แต่ว่ามาดูตรงนี้มันเยอะมากเลยครับ
ใช่ใช่ เราดูข้างบนเหมือนกับว่าน้ำออกมาแค่นิดหน่อยแต่ว่าพอถ้าเราสังเกตด้านล่าง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายัก
น้ำมันก็จะมาเป็น ขึ้นเลย
ใช่ไหม พูดถูกไหมเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นตะกอนที่ไหลลงมา จ้ะถ้ามันเป็นตะกอนที่หล่นมาจากธรรมชาติเนาะ
คนละลำเลยไหม
เดี๋ยวเราจะมาพายเรือนะครับ เดี๋ยวพายเรือกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพายเรือเสร็จเดี๋ยวกลับมาเล่นน้ำกันนะครับ ดู ธรรมชาติ อุ้ยชนชน <laughs> จะคว่ำไหมเนี่ยพาย น้ำใสมาก พายเรือยังไงหมุนติ้วติ้ว <laughs> หมุนแล้วหมุนแล้ว โอ้ยเข้าป่า ผีเสื้อ หมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้ว อู้สวย สวยมากเพื่อนๆ ไปแล้วไปแล้ว อย่าเข้าป่าสิ หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว นี่ถึงแล้วจุดชมวิววังผา ป่าต้นน้ำ หมุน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  <laughs> มาแข่งกัน โอ้โห ชน หนึ่งดอก มาสุดทางแล้ว นี่นะครับ ไปไม่ได้ สีแดง
ก็คล้ายๆแค่นี้ฮะแล้วก็น้ำไม่ค่อยใสละ
วนไปทางไหนพี่ ป้า
428อยู่ครับตอนนี้
มาแล้ว
อ๋อ แต่ก็พอได้อยู่ใช่ไหมพี่
ครับเพื่อนๆตอนนี้กำลังจะลง โอ้เย็นมาก สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ ป่าต้นน้ำครับ บ้านน้ำลาด น้ำใสมาก ใสมาก ว้าว มีปลาด้วย ไปแล้ว <laughs> ไอโฟนตกน้ำเป็นอะไรไหมเนี่ย อยากถ่ายใต้น้ำอะ
ใต้น้ำนี่แบบเหมือนสระอยู่ในสระว่ายน้ำเลย
แต่ไม่กล้าเอาไอโฟนลงเลยพี่
เอาลงเลย
ไม่ได้
ก้าวยังไม่ก้าวลงเลย
ปลาตอดปลาตอด ครับตอนนี้ก็ เวลาเกือบ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ เรามาเดินที่ ถนนคนเดิน หาดแม่ หาอะไร ไม่รู้จะกินอะไร
เขาแบบ เขาเน้นไม้ไงเป็นไม้หมดเลย แต่เตียงเขาแบบเป็นเตียงแบบว่า